ครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะมาดูตัวชุดแผ่นรองเมาส์พร้อมกับเมาส์นะครับ ตัวนี้ ก็ของ Marvo นะครับ Marvo เอ็ม หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ บวก จี หนึ่ง นะฮะ ก็เป็นเมาส์เนี่ยบวกกับแผ่นรองเมาส์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเมาส์มีไฟนะครับ ไฟเจ็ดสีนะฮะเดี๋ยวให้ดูลักษณะกล่องข้างนอกกันก่อนนะ นะครับ อ่า แล้วก็มาดูรายละเอียดสเปคคร่าวๆของมันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเซนเซอร์นะครับของเมาส์นะฮะ ตัวนี้เป็น optical sensor นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกเซนเซอร์ธรรมดานะครับ ไม่ได้มีเบอร์ เหมือนที่เมาส์ที่ราคาแพงๆใช้กันอยู่นะครับ ถ้าเกรดดีหน่อยก็จะระบุเบอร์มาตรงนี้ว่าเป็นเบอร์อะไรนะฮะ ตัวนี้ก็ปรับ speed ได้นะฮะหกร้อย แปดร้อยถึง สี่พัน นะครับ แล้วก็โปรแกรมได้หกปุ่มนะ สวิตช์ก็ใช้ได้สามล้านครั้งนะครับ ก็สเปคของมันนี่ อ่าก็ปรับไฟ backlight เนี่ยไฟ backlight เจ็ดสีนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี สายยาว หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็ support พวก Windows ทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวไซส์แผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบแปดคูณยี่สิบสี่ เซนนะครับอ่า เอาตัวเลขกลมๆ ยี่สิบแปดคูณยี่สิบสี่ เซนนะฮะ แล้วก็ หนาสามมิลนะฮะ ตัวนี้มีความหนาของ ตัวแผ่นสามมิลนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองแกะดูตรง สินค้าด้านในกันนะ อ่าอันนี้นะครับ ซึ่งก็เมาส์ก็จะเป็น สีดำนะครับ แล้วก็มีลายเส้นไฟ จะขึ้นตามลายเส้นขอบ ของตัวเมาส์นะครับ แล้วก็มีพวกคู่มือติ๊กเกอร์อะไรก็ทั่วไปนะครับ ตัวแผ่นเมาส์ก็จะเป็นการ die cut นะครับ die cut ตัด แต่ว่าตัวนี้เป็น die cut แต่ไม่ได้เย็บขอบนะครับ ตรงขอบมันเขาไม่ได้เย็บไว้ตัวนี้นะครับ นะฮะเห็นไหมก็เป็น die cut ธรรมดาไม่ได้เย็บขอบ ก็ ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้เวลาใช้ไปนานๆบางที ผ้าข้างบนเนี่ยอาจจะหลุดล่อนขึ้นมานะครับ มันก็เป็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะฮะ ซึ่งก็เมาส์กับ แผ่นชุดแผ่นเมาส์ก็ตาม ราคานะครับ ตัวนี้ก็ราคามันไม่แพงเท่าไหร่ ก็ได้ครบชุดอยู่ก็โอเค คุณภาพก็ตามราคานะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสียบแล้วไฟก็จะขึ้น ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะกดปุ่มปรับความละเอียดได้นะฮะตัวนี้ก็กดนะฮะ สีฟ้า สีม่วง สีแดงนะครับ สีเขียว สีฟ้านะครับเดี๋ยวจะดูว่าตัวไหนมัน เร็วสุดต่ำสุด อ่าก็เริ่มที่สีแดงนี่ครับ speed ต่ำสุดนะครับ เริ่มที่สีแดง นะฮะ speed ต่ำแล้วก็เพิ่มมาเป็นสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีม่วงนะครับ สีม่วงนี้ก็จะ speed สูงสุดนะครับ ได้ตัวนี้ได้แค่ สี่พัน ดี พี ไอ นะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูลักษณะ ใกล้ๆกันชัดๆของเมาส์นี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ก็สามารถโปรแกรมปุ่มได้นะฮะตัวนี้ก็บอกมาแล้ว อ่า โอเค ก็เป็นตัวสินค้าที่ราคาประหยัด ที่น่าสะสมมาซื้อมาใช้อยู่ตัวหนึ่งนะครับสำหรับชุดนี้ โอเค